จู่โจม น้องจิ๊บปากเปื้อน น้องจิ๊บปากเปื้อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใส่ลูกปากเลอะขี้โคลน มามีใส่เสื้อสีขาวโอเค โอเค จิ๊บรู้เรื่องไหม ไปกินหญ้าก่อนแล้วค่อยมาไซเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนโอเค เข้าใจ เข้าใจไหมจิ๊บ เออ เข้าใจ เข้าใจแล้วนะ โอเค เอาบอกว่าอย่าพึ่ง โอ้โห น้องจิ๊บมันจะต้องอ้อนขนาดนี้เลยไหมลูก น้องจิ๊บ ออกไปก่อนนะลูกนะ คนสวย โอ้ต้องนอนตักขนาดนี้เลยเหรอ น้องจิ๊บมันมีใส่เสื้อสีขาวนะ หนูปากเปื้อนขี้โคลนอะ น้องจิ๊บ น้องจิ๊บไปกินยาก่อน เข้าใจหมามีด้วย โอเค โอเค เข้าใจไหม โอ้ยเข้าใจมาก น้องจิ๊บมันต้องอ้อนถึงเพียงนี้ พอจิ๊บมาอ้อน นี่ก็อิจฉา โอ้ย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  นี่บีเกิลขี้อิจฉา เอาบีเกิลไปกินหญ้าลงไป น้องจิ๊บออกไป น้องจิ๊บ น้องจิ๊บไปกินหญ้านะคะ เข้าใจไหม โอ้ โหน้องจิ๊บ มันจะต้องอ้อนขนาดนี้เลยเหรอคะน้องจิ๊บ มันต้องอ้อนขนาดนี้เลยเหรอคะน้องจิ๊บ น้องจิ๊บหมูยุงกัด ยุงกัดยุงกัดน้องจิ๊บ นี่เปลี่ยนกล้องหน้าน้องจิ๊บดูหน้าตัวเองไหมลูก ไม่ทัน เปลี่ยนไม่ได้อีก ไหนน้องจิ๊บอ่ะ ไปกินหญ้านะคะ น้องจิ๊บ น้องจิ๊บปากเปื้อนนะ เข้าใจไหมเออมัมมัมกินหญ้าหรอกอ่ะ เออ กินหญ้าไปนะ เข้าใจ เข้าใจแล้วบ๊ายบาย